หมาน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 พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า เรียงกันหลับสาบเลยพี่น้อง พุ้น พุ้น อุ้ย ไข่แตกที่ก็มีพุ้น อุ้ย พี่ ไข่กับเขาไข่บานนี่ พุ้น ยังไงพี่น้อง พุ้น ไข่ใหญ่ๆเลยพุ้น สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีในวันที่ 17 มิถุนา 66 พี่น้อง เข้าป่ามาแต่เช้าพี่น้อง นี่เราก็เริ่มแจ้งแล้วล่ะจ้ะ ฝนก็ตกดินแยะๆพี่น้อง อำเภอมาส้มเมืองพี่น้อง เฮาสิหมานบ่ เข้าป่านาจะรวย อำเภอนาจะรวย จังหวัดอุบลคือเก่าแหละพี่น้อง เขื่อนวัดภูนาจะน้อยนี่ล่ะจ้ะ วัดพระลานสูงนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า ดอกแรกแหกหมานเฮา พ้อละพี่น้อง ออกอยู่ข้างทางเลย ดอกแรกของเฮา ถืกน้ำฝน ที่สองจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ อ๋อ กำลังเลย งามคักเดียว เห็ดไข่เห็ดโคนนะพี่น้องนี่ นั่งจูงงามเลยนี่ มันหัวขาวจ้ะพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้เอาก็น่าเนาะ มันยังอันบานใหม่ๆอยู่พี่น้องพุ่นนะ เอาพี่น้อง เห็ดละโงกสีส้มจ้ะ ดินก็เปลี่ยนแน่เด้อพี่น้อง ฝนตก ตกแบบแห้งได้เมื่อคืนนี่ฝน เห็ดก็สิเปลี่ยนดินแน่ ดอกงามอยู่เนาะ พี่น้อง โงกขาวจ้ะ อุ้ย ดอกงามค่ะ แมงจอเนี่ยน้อยหนึ่ง โงกสีส้มจ้ะ มาพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ หมู่นี่ก็สี่ดอก ดอกที่ห้านี่คือสิบ่คือ แมงกินเลยพี่น้อง งามนี่ เห็ด มีไข่หนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ สองไข่จ้ะ หัวขาวจ้ะพี่น้อง ไข่งามๆเลยจ้ะ เอาพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ ละโงกยักษ์พี่น้อง อุ้ย งามๆเลยจ้ะพี่น้อง แกงดอกเดียวก็สิอิ่มเลย ได้ถ้วยหนึ่งเลยนะ แกงดอกเดียวนี่ ดอกหนึ่งจ้ะ เอาออกแล้วถุงเท้า ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ดอกหนึ่ง เหมือนเห็นเลยพี่น้อง เด็กน้อยมันเห็นใส่ พาไปไป พาไปเบิ่งบัด ฮะ บ่ว่าให้ในกล่อง โอ้โห นี่บ่ บางที พี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวจ้ะ ดอกงามคัก ดอกนี่ นะ โอ้ย งูขาวจ้ะ ปาดเครือใหม่ออกก่อน โอ้ย ออกเลยเนี่ย ส่วนมากก็สิแมงจอเด้อพี่น้อง เห็ด ออกสีส้มจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ดงจ้ะพี่น้อง ดอกสีเหลืองจ้ะพี่น้อง นี่ดอกเดียว นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็แมงกินแน่เด้อพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง สีส้มสีเหลืองจ้ะพี่น้อง สองจุ่ม ดอกสีส้มจ้ะพี่น้อง สองจุ่ม เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เห็นเลยพี่น้องเลย พี่อยู่นี่สองดอก สอง เปลี่ยนพิกัดใหม่เด้พี่น้อง เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไปพิกัดบ่ได้ ออกบ่ออก หาเบิ่งเรื่อยๆจ้ะ หาไว้บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ สามดอกอยู่นี่ เป็นเหลืองๆอยู่ หมาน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 พี่น้อง อุ้ย ละโงกแดงก็มีบาดนี่ หมานบ่ เบิ่งเปิดพี่น้องเบิ่งก่อน ค่อยเปิดเลย เปิดแฮงบ่ได้เลยพี่น้อง ละโงกแดงก็มีบาดนี่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยว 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 สิเปิดให้เบิ่ง พี่จังไปตองเป็นเพิ่งๆอยู่ อุ้ย อุ้ย ค่อยๆ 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 พี่น้องเอ้ย
แม่นี่มันก็มีได้เลย
ใส่
แม่เปิดว่าหัน
ใส่ล่ะ โอ้ย พี่โอ้ย พี่พี่น้องเปิดให้เบิ่ง
บนห้องเผิงแม่
เออแม่นเด้นี่เป็นเพิ่งนี่ พุ่นน่ะ เปิดแห้งบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย หัวมันสิอุ้ย พุ่นน่ะ พญาคอนก็ อยากมาแห้งมื้อเช้าว่าสิมา ว่าใหญ่ก่อนบ่อยากให้มาปานใด ยังบ่ได้หายขาดอยู่ อุ้ย
โอ้โห
หนึ่งโค้งเลยงามแห้งงามแห้งพี่น้องพุ่นน่ะอุ้ยหมาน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  เก็บภาพแล้วได้อพี่น้อง เอากะสิมาเก็บ พี่น้องเบิ่งบัดนี้หมานแห้งหมานแห้งพี่น้อง มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อุ้ยงามแห้งเนาะ ได้ลงโค้งอยู่เว้ย โอ้ยหมานแห้งว่ามันสิบ่ได้เฮ็ดได้พี่น้องเลย ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่น้อวะ
นี่แม่ไข่มัน
เออไข่นะเอาไข่ไข่นี่หน่อย ดอกนึง ลงโงกเหลืองลงโงกแดงอยู่นำกันด้วย คือเดี๋ยวมันบาน นี่ดิพวกแม่นมัน อ่ะเก็บอันนี้ต่อบัด เก็บสีแดงต่อ อุ้ย นับมึงเรื่องพี่น้องจังดอกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวดอกหกแม่งกิน เจ็ดแปด เก้า 10 11 12 3 4 15 16 17 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27ดอกพี่น้อง โอ้แต่ดอกพอดีแกงเลย ส้มกระตาพี่น้องนะ งามแห้งในเครื่องละจ้ะพี่น้องโอ้โหสีขาวจ้ะพี่น้อง ดอกงามเนาะ แต่ว่าดอกเดียวจ้ะ บ่มีหมูเนาะจ้ะนี่ โอ้โหสีส้มอีกแล้วจ้ะพี่น้อง สองจุ่มกับสองไข่ ไข่กำลังแตกขึ้นมา โอ้สีส้มจ้ะ ส้มๆเหลืองๆพี่น้อง สีขาวพี่น้อง ก็ได้เก็บอยู่จ้ะ เป็นลายส่วนลายปลาเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิได้ใครสิพอเฮ็ด มาพี่น้องละโงกสีเหลืองมานี่
ไข่ไหมแม่
เออไข่ก็มี ไข่เก็บเอาแล้วมันสิบานมื้ออื่นเนาะ มันไข่ใหญ่เด้นี่ เหลืองเหลืองขี้มิน มีเหลืองแท้เด้พี่น้อง นี่สองดอกเทิงๆ มัน ก็ได้เก็บอยู่ มันก็ดอกสองดอก มันเป็นหมู่ก็มีอยู่ สีเหลืองอีกแล้วพี่น้อง เปลี่ยนดินแน่เด้อพี่น้องเอ้ยฝนตก กำลังฝนจากขี้ดินเด้อนี่ กำลังดันขี้ดินขึ้นมา เปลี่ยนแน่ โอ้โหคิ้วพี่น้อง ตัวไหนก่อน ตัวนี้บ่ มีโมบ่ตัวนี้ โอ้ย ติดขนาดเคลียร์แล้ว มาเคลียร์กันเด้อพี่น้องเอ้ย ออกหน่อยแท้ นี่ดอกนึง ดอกใหญ่ นี่โอ้ย มีคน สองดอกตัวนี้คนเหยียบ หน้าเอาอย่างเหยียบ มุมเดียวกันเด้อพี่น้องกับมังหันนี่ พี่น้อง โงกสีส้มจ้ะ หมู่นี่ก็ หาหกดอกพี่น้องเจ็ดดอก มัน เปลี่ยนโซนใหม่นี่ดอกหน่อยมันยังจริงตัวนี้ไปเก็บมืออื่นเนาะ ไข่มันมีอยู่ พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า ละโงกสีส้มพี่น้อง ขายาวๆเลย มื้อนี้อาจสิลงคลิปค่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนก็เลาะหาเห็ด หาเลาะหาจนได้พุ้นเด้พี่น้อง สามดอกตัวนี้ ดอกหนึ่ง ไผหมู่ใดอีก โอ้ คุณบ่เห็นเด้พี่น้อง ใจก่อนบ่เห็นได้เดียวนี่ ยังเด้อ โอ้นี่ เอานี่ออกก่อน โอ้ย งามเลย แต่ว่าบ่ได้เปิดเบิ่งเลย มีแต่ดอกมัน ให้พี่น้องเปิดก่อน เอา เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ตัวนี้สามดอก ตัวเทิง ตัวเทิงก็สาม สี่กับตัวนี้ ดอกงามอยู่เนี่ย โอ้ย งามแฮง พี่น้องเก็บได้บาดนี้ โอ้ย จุ่มนี่งามแฮง นะ ดอกงามเลย บ่ได้ดอกนะ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ หกดอกอยู่พี่น้อง นี่เด็กดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย บ่ได้เปิดเบิ่งหั่น บริเวณใกล้ๆกันนี่พี่น้องนี่ สองหมู่มองหันนี่ อยู่บริเวณใกล้ๆกัน หมานแล้วมันนี่ นึกว่าสิบ่หมาน เห็ดแต่ละป่าบ่คือกันเด้พี่น้อง ละป่าก็บ่ออกเด้ ไปบ่ถืกโซนก็บ่ได้เด้ เห็ดก็ได้ โอ้ สีขาวจ้ะพี่น้อง ขาวแท้เด้พี่น้องนี่ ขาวสะอาดเลย ดอกนี้ สามดอก มื้อนี้จักดอกเนาะพี่น้องเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งอยู่ เห็ดอีเบีย สี่ดอก ดอกงามเนาะ แต่ดอกงามๆเลย หมู่นี้สองดอกจ้ะ เห็ดไข่ดงจ้ะ อุ้ย สีแดงงามแฮง เป็นดอกน้อยนี่ สองสามดอกพุ่นตัวนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันสิถือไม้ออก สิถือดอกเห็ด ฝนตกดินในบ้านพี่น้อง ฝนตกจ้ะ ดอกงามๆเลย นะ ไข่เห็ดละโงกยังเนาะพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิพิสูจน์ให้เบิ่ง อุ้ย โงกแดงขึ้นดอกไข่ใหญ่แท้ ไข่หนึ่งพี่น้อง เก็บแล้วก็ยังเดียวเห็น ยายกรเหยียบไข่หนึ่ง <laughs> นี่ขี้ดินเนาะ มาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่งามๆเลย ของเดียวตรงนี้แหละพี่น้อง ละโงกแดงยังจะงามคักแท้ เอาดอกนี้ก่อนเนาะ ป๊าด ว่ามันเห็ดละโงกขาวพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ อุ้ย สอนแฮงพี่น้อง มัน เต็มกระตาแท้ละมื้อนี้ นี่เบิ่งก่อน ตาหนึ่งว่าแม่น เอาพออีกแล้วพี่น้อง ละโงกสีส้มจ้ะ ส้มๆเหลืองๆเด้อพี่น้อง อุ้ย งาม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  สองดอกแต่ว่าหันงาม อุ้ย สามดอกตัวนี้ นึกว่าสอง โอ้ย เต็มพุ่นน่ะพี่น้อง อุ้ย หมานแฮงมื้อนี้ ย่างไปใส่กับพออยู่เด้อ เอาพอเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ของละดอกสองดอกจ้ะ แต่ว่าพอดูแฮง เอาพี่น้อง โงกแดงจ้ะ สองจูม อุ้ย จูมนี่พี่น้อง งามคัก เห็ดมื้อนี้ก็มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกสีส้มเด้อพี่น้อง สองจูม ละโงกสีส้มจ้ะพี่น้อง บ่มีหมู่เด้อพี่น้อง ดอกเดียว อุ้ย ดอกน้อยนี่จ้ะ ดอกน้อยนี่อยู่ นี่พี่น้อง ละโงกสีส้มจ้ะ อุ้ย แบบงามเลยพี่น้อง ขาใหญ่ๆเลย มีดอกเดียวจ้ะ ส่วนมากเป็นสีส้มเด้อพี่น้อง นี่เก็บดูอยู่พี่น้อง กะต่ากะไก่เต็มแล้วล่ะ เอาส้มกะต่านี่พี่น้อง คุณนะ สีงามแฮง อู้ย งามงาม สีดอกบ่นี่ ส่วนมากก็สีส้มเนาะ สีแดงบ่ค่อยเห็นหลายปานใด นี่เด้ดอกหนึ่ง โอ้ สีส้มอีกแล้ว สามดอกจ้ะ เอากะต่าพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่ง อีกดอกหนึ่ง
ไปเบิ่งแล้ว
เป็นดอก ดอกเดียว อ่ะพี่น้อง เอาโงกสีเหลืองจ้ะพี่น้อง โอ้ย งามงามงาม โงกขาวจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็กำลังเป็นกระโอจ้ะ มันใส่ได้อยู่ ดอกมันทนเลย ดอกสีขาวจ้ะพี่น้อง ขาวสะอาดเด้อนี่ละโงกสีนี่ แต่ค่ำๆก็มีได้อพี่น้องละโงก เรียบขาวอีหลีก็มี มาพี่น้องมา พอแล้ว พอแล้ว กะต่าก็เต็มแล้วพี่น้อง ใส่ถุงในบาดนี่ งามเลยพี่น้อง คุณน่ะ จักไข่จักจูม พุ่น เรียงกันหลับสาบเลยพี่น้อง พุ่น พุ่น อุ้ย ไข่แตกก็มีพุ่น อุ้ย พี่ ไข่กับเขาไข่บาดนี่ พุ่น เป็นไงพี่น้อง พุ่น ไข่ใหญ่ๆเลยพุ่น พุ่น อุ้ย หมาน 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 มาแล้ว มาแล้ว เอาให้เก็บบานพี่น้อง ต้องหันกับฝนตก ดินฟงใส่ดอก อ๋อ ตัวนี้ปาดเอาแต่อันนี้มันเนาะ บ่เอา เจ้าก็สิจูมแห้งกว่านี้อยู่ดอก ทางก็ลำบากเหมือนกันนะ ทางเข้ากัน ทางเข้าเก็บเห็ด ตาก็เต็มแล้ว เฮ้ย เก็บไข่บานพี่น้อง ไข่งามๆเลย มันยังอยู่เด้ ไข่ยังหลายอยู่พี่น้อง ไข่งามๆเลย หมู่เดียวนี่พอแกงเลยนะ โอ้ย น่ะ ป๊าดพี่น้อง คักขึ้นแน่แท้ ไข่งามแฮง ยังอยู่ไข่สิ อุ้ย ไข่งามๆเลย มัน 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 พุ่นน่ะ เปลี่ยนดินแน่พี่น้องฝนตกใส่ เห็ดผึ่งอีตันพี่น้อง ดอกงามๆเลย บ่ได้เฒ่าได้นี่พี่น้องนะ เอาแห้งฝนตกแห้งพ้อเห็ดพี่น้องแห้งค่ำแห้งมืดบาดนี้ ขี่รถมากยังพ้อเห็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ไปจบคลิปอยู่เฮียนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกเพราะฝน เกียบความห้องบ่ได้มาหันพี่น้องโอ้ยเกียบน้ำพัด ยายก่อนไปกับลูก มันเห็นเราต้องเก็บเอาได้พี่น้อง ขี่มานำทาง ที่ได้ เอาพี่น้องมาฮอดบ้านนะพี่น้องว่าสิจบคลิปอยู่พุ่นบ่ได้จบบ่ได้พี่น้องฝนตกแบบแห้งเลยทั้งผู้ ยายก่อนก็เต็มกระตาเลยพุ่นน่ะ มาเท่าได้แห้งพ้อเห็ดพี่น้องเกียมความ เกียบความน้ำมันมาหารถบ่ได้ น้ำปลาไหลหลากพี่น้องพุ่นน่ะ มานแห้งเหลือกระตา มื้อนี้ก็โศกมานแห้งพี่น้อง เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้ออื่นมาลุ้นกันต่อพี่น้อง เอาสิมานคือเก่าบ่เนาะจ้ะเนาะเอาสวัสดีจ้า